ทำไมต้องมาที่นี่
ฉันไม่อยากให้ใครเห็น
นายเหนือแอบไปทำอะไรกับยายเซ็กซี่นั่นน่ะ ไม่ได้ละ เข้าไปดูดีกว่า
หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนของเขาเนี่ย ฮัลโหลไฟ ฉันหานายเหนือไม่เจอหายไปไหนก็ไม่รู้ ฉันหาจนทั่วแล้ว ได้โอเค ตอนนี้ฉันอยู่ที่คลองเพจของอาอิทธิพลน่ะ ได้เดี๋ยวฉันจะอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยนายเหนือ
โอลิฟ มาทำอะไรที่นี่คะ
พี่ธนิน โอลิมาตามหาคุณพ่อค่ะ
คุณอามาที่นี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้สิคะแค่มาลองตามหาดู คือว่าป่านนี้คุณพ่อยังไม่กลับบ้านเลยค่ะ
แต่เมื่อกลางวันพี่ยังเห็นอยู่เลยนะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ธนินช่วยโอลิฟตามหาคุณพ่อหน่อยได้ไหมคะ โอลิฟกลัวว่าคุณพ่อจะเป็นอะไรไป
แจ้งตำรวจยังคะ
แจ้งแล้วค่ะ
ป่ะ นั้นเราไปตามหาคุณพ่อกัน
ค่ะ
โอลิฟโทรมาบอกว่าเหนือหายตัวไปอ่ะ
แบบนี้ไม่ปกติแล้ว
เป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆด้วย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยว
มีอะไร
เอานี่ไปด้วย
อะไร
เครื่องบอกพิกัด GPS
ทำไมมันดูกองแกงจังเลยอะ
นี่ ฉันซื้อมาเอง มันเป็นของติดรถแบบซุกซ่อนเอาไว้ให้เมียคอยจับพฤติกรรมผัว ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดออนไลน์อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีของแบบนี้ด้วยเหรอ
ไป
ไปละ
รีบตามหาสิ
เป็นไง เจอไหม
ยังเลย เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมสัญญาณมันหายไปแล้วอะ เฮ้ย
BUGABOOINTER